พลังงานทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม รหัสวิชา 20001-1002 บรรยายโดยอาจารย์วิทวัส นนกันทา หน่วยที่ 7 หลักการและวิธีการอนุรักษ์พลังงาน ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม การอนุรักษ์พลังงานในชีวิตประจำวัน การอนุรักษ์พลังงานในระบบปรับอากาศ เครื่องปรับอากาศเป็นอุปกรณ์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้ามาก ดังนั้นการประหยัดพลังงานในเครื่องปรับอากาศจะเป็นการลดค่าไฟฟ้าลง และช่วยชาติประหยัดพลังงานได้มาก การเลือกซื้อเครื่องปรับอากาศควรพิจารณาดังนี้นะครับ 1. ลักษณะการใช้งานของห้องปรับอากาศ ใช้เป็นห้องสำนักงานห้องเรียนหรือห้องนอนนะครับ 2. ทิศทางการรับแสงแดดของห้องปรับอากาศ หากรับแสงแดดมากจะเป็นการเพิ่มภาระของเครื่องปรับอากาศนะครับ 3. ความโปร่งแสงของผนัง ยิ่งมีมากก็ยิ่งมีแสงแดดที่จะนำความร้อนเข้ามามากนะครับ 4. ภาระความร้อนที่จะเข้ามาในห้อง เช่น ห้องที่มีจำนวนคนมากย่อมมีภาระความร้อนมาก ทำให้เครื่องปรับอากาศต้องทำงานหนักขึ้น โดยทั่วไปการเลือกขนาดเครื่องปรับอากาศนะครับ จะคำนวณประมาณ 9,000 BTU ต่อ 15 ตารางเมตร ทั้งนี้หากเป็นห้องที่รับแสงแดดมาก หรือมีผนังโปร่งมาก ควรเลือกขนาดใหญ่ขึ้นเล็กน้อย เพื่อชดเชยภาระที่เกิดขึ้น การอนุรักษ์พลังงานในการใช้เครื่องปรับอากาศนะครับ การใช้เครื่องปรับอากาศ ให้ประหยัดพลังงานนั้น ความจริงไม่ใช่เรื่องยาก เพียงเราทำความเข้าใจการทำงานของระบบปรับอากาศ และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้เพียงเล็กน้อย ก็สามารถประหยัดพลังงานได้ครับ 1. นะครับ ปิดเครื่องปรับอากาศก่อนเลิกงานนะครับ 2. เปิดพัดลมดูดอากาศเท่าที่จำเป็น 3. ไม่ควรตั้งอุณหภูมิต่ำเกินไป 4. ไม่ใส่เสื้อผ้าที่หนาเกินไป 5. ลดความร้อนที่จะเข้ามาในห้อง โดยการติดม่านหรือมู่ลี่ที่หน้าต่าง 6. ป้องกันความเย็นไหลออกจากห้องโดย ตามขอบประตูหรือหน้าต่างควรมีแผ่นซีลกันความเย็นไหลออกนะครับ 7. ควรบำรุงรักษาอยู่เสมอครับ การอนุรักษ์พลังงานในระบบแสงสว่าง ระบบแสงสว่างที่ดีนะครับ จะทำให้การประกอบกิจกรรมต่างๆ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเสียค่าใช้จ่ายน้อย หลักในการอนุรักษ์พลังงานในระบบแสงสว่างมีดังนี้นะครับ 1. การเลือกใช้หลอดไฟ 2. อายุการใช้งานนะครับ 3. สีของแสงที่มาจากหลอดแสงสว่าง 4. ใช้แสงธรรมชาติจะช่วยลดจำนวนหลอดไฟ 5. ปิดไฟเมื่อไม่ใช้งานนะครับ 6. หมั่นบำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอ การอนุรักษ์พลังงานในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ หลักการทั่วไปในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า ก็คือ 1. เลือกที่มีขนาดเหมาะสม 2. เมื่อไม่ใช้ควรปิดสวิตช์หรือถอดปลั๊กทันทีนะครับ 3. ใช้ตามความเป็น 4. ไม่ควรใช้พร้อมกันทีละหลายเครื่อง 5. บำรุงรักษาหมั่นทำความสะอาดอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างสม่ำเสมอครับ 6. ควรให้ความสนใจเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีวัตต์สูง เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ โทรทัศน์ครับ อย่าเปิดไว้ถ้าไม่ดูนะครับ 2. อย่าเปิดไว้โดยการต่อสายผ่านเครื่องเล่นต่างๆ 3. นะครับ ควรถอดปลั๊กออกเมื่อไม่ใช้งาน 4. ควรเปิดโทรทัศน์เมื่อใกล้ถึงเวลาออกอากาศ นี้เป็นพัดลมนะครับ ควรเลือกขนาดเหมาะสมกับการใช้งานนะครับ 2. ปรับระดับความแรงของลมเหมาะกับสถานที่ 3. อย่าเปิดทิ้งไว้เมื่อไม่มีคนอยู่ 4. ทำความสะอาดสม่ำเสมอ ตั้งไว้ในที่มีอากาศถ่ายเท ตู้เย็นนะครับ ก่อนใช้เนี่ยควรศึกษาจากคู่มือนะครับ 2เนี่ยตั้งไว้ในที่เหมาะสม 3. อย่าตั้งใกล้แหล่งความร้อนนะครับ 4. การตั้งให้หน้าตู้เย็นสูงกว่าหลังตู้ 5. ตรวจสอบยางขอบประตู 6. อย่าเปิดตู้เย็นบ่อยๆ 7. ละลายน้ำแข็งสม่ำเสมอ 8. ตั้งสวิตช์ควบคุมอุณหภูมิ 9. ถอดปลั๊กกรณีไม่อยู่บ้านหลายวันนะครับ การประหยัดพลังงานของ เตารีดนะครับ 1. ตั้งปุ่มความร้อนให้เหมาะสมกับชนิดผ้า 2. ควรรีดครั้งละมากๆนะครับ 3. ไม่ควรพรมน้ำบนเตารีด 4. ตากเสื้อผ้าให้ยับน้อยที่สุด 5. ไม่ควรรีดผ้าในห้องแอร์ 6. ถอดปลั๊กก่อนเสร็จสิ้นการรีดประมาณ 2-3 นาทีนะครับ อันนี้การประหยัดเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ 1 ก็คือเลือกขนาดให้เหมาะสม 2. ปิดเครื่องขณะถูสบู่ เปิดเมื่อต้องการใช้น้ำอุ่นนะครับ 3. อย่าให้รั่วเลย 4. ปิดวาล์วน้ำและสวิตช์ทันทีเมื่อเลิกใช้งานครับ อันนี้มาดูกระติกน้ำร้อนนะครับ ว่าเราจะประหยัดพลังงานยังไง 1 นะครับ ควรมีฉนวนกันความร้อนที่มีประสิทธิภาพ 2. ใส่น้ำให้พอเหมาะกับความต้องการนะครับ 3. ระวังอย่าให้น้ำแห้งหรือปล่อยให้ระดับน้ำต่ำกว่าขีดนะครับ 4. ถอดปลั๊กกระติกน้ำร้อนทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งาน 5. อย่านำสิ่งใดๆมาปิดช่องไอน้ำออกนะครับ 6. ไม่ควรตั้งกระติกน้ำร้อนไว้ในห้องที่มีเครื่องปรับอากาศ การเลือกหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะครับ 1 ก็เลือกซื้อหม้อหุงข้าวให้มีขนาดเหมาะกับจำนวนคนนะครับ 2 หุงข้าวให้พอดีกับจำนวนคน 3 ขณะหุงข้าว ไม่ควรเปิดฝาหม้อนะครับ 4 ไม่ควรวางหม้อไว้ในที่ชื้น 5 อย่าดึงปลั๊กโดยกระตุกสายไฟนะครับ 6 ไม่ควรใช้แผ่นขัดทำความสะอาด 7 ตรวจสอบเทอร์โมสตัตและตัวตัดไฟนะครับ เรามาดูเครื่องใช้เครื่องซักผ้า 1 เลือกเครื่องซักผ้าที่มีขนาดเหมาะสมกับปริมาณเสื้อผ้านะครับ 2 ซักผ้าเฉพาะเมื่อจำเป็น และควรใช้เครื่องซักผ้าเหมาะสมกับปริมาณผ้านะครับ 3. แยกเสื้อผ้าแต่ละชนิดออกจากกัน 4. แช่ผ้าก่อนนำไปซัก 5. พลังงานไฟฟ้าส่วนใหญ่ที่ใช้ในการซักผ้า 6. ใส่ผงซักฟอกและปริมาณน้ำที่เหมาะสมกับผ้าที่ซักนะครับ 7. เมื่อเลิกใช้งานแล้วปิดโหมด standby ครับ การอนุรักษ์พลังงานในครัวเรือนนะครับ 1 เลย หลีกเลี่ยงการตั้งเตาหุงต้มใน ที่มีลมแรงนะครับ 2. ใช้ภาชนะที่มีขนาดเหมาะสมกับปริมาณอาหาร 3. หมั่นทำความสะอาดหัวเตานะครับ 4. ควรขจัดตะกันในกาต้มน้ำด้วย 5. ไม่เปิดเตาแก๊สทิ้งไว้ในระหว่างเตรียมอาหารนะครับ 6. เมื่อใช้เตาแก๊สสังเกตว่าเปลวไฟมีสีน้ำเงิน 7. เลือกขนาดหัวเตาให้เหมาะสมกับภาชนะครับ การอนุรักษ์พลังงานในสำนักงานนะครับ ก็คือระบบปรับอากาศและระบบระบายอากาศเนี่ย เราก็ดูว่าเราจะลดชั่วโมงในการทำงานของ ระบบปรับอากาศได้ยังไงนะครับ 2 ก็คือปรับตั้งอุณหภูมิ ของตัวควบคุมนะครับ 3 ในกรณีที่มีเครื่องทำน้ำเย็นติดตั้งแบบขนาน กันหลายเครื่องนะครับ 4 ควรบำรุงรักษาอุปกรณ์ตลอดนะครับ 5 ปรับปรุงระบบน้ำหล่อเย็นนะครับ 6 ปรับปรุงระบบส่งลมเย็นนะครับ ดูระบบไฟแสงสว่างนะครับ ปิดไฟในเวลาพักเที่ยงหรือเมื่อเลิกใช้งานนะครับ 2 ก็คือบำรุงรักษาอุปกรณ์อย่างสม่ำเสมอ 3 เลือกใช้อุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพสูง 4 ปรับปรุงระบบแสงสว่าง 5 ใช้ระบบควบคุมแสงสว่างอัตโนมัตินะครับ อย่างอุปกรณ์สำนักงานอย่างพวกเครื่องปริ้นคอมพิวเตอร์ เครื่องถ่ายเอกสารนะครับ ก็คือปิดเครื่องหลังเลิกงาน 2 ก็คือเลิกใช้อุปกรณ์สำนักงานที่มีสัญลักษณ์ 3 เครื่องพิมพ์ควรตรวจทานข้อความ จากจอภาพนะครับ 4 ก็เครื่องถ่ายเอกสารควรตั้งเวลาหน่วง 30 นาทีก่อนใช้งานนะครับ อย่างลิฟต์นะครับ ก็คือมีแผนการตรวจเช็คระบบการทำงานของลิฟต์นะครับ 2 ก็คือใช้บันไดกรณีขึ้นลงชั้นเดียว 3 ก็ควรติดตั้งโปรแกรมให้ลิฟต์หยุดเฉพาะชั้นหรือชั้นคู่นะครับ 4 ก็คือก่อนปิดประตูลิฟต์ดูเพื่อหาเพื่อนร่วมทางเพื่อประหยัดไฟฟ้าครับผม